อันนี้ก็ใช้ระบบหมุนตามแสงอาทิตย์ครับ
โอ
แต่ว่ามือหมุนได้ครับ
้ อ๋อ <laughs> ได้การครับได้การแบบนี้
มือหมุนครับ หมุนครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูการปลูกผักหวานป่านะครับ อืมไม่ใช่ปลูกนะครับ เป็นการล้อมผักหวานป่ามาปลูกที่บ้านนะครับ โดยท่านเป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์มงคลธนาใสนะครับ ซึ่งเพิ่นก็มีสูตรในการขุดมาปลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับว่าจะเป็นรูปแบบใดนะครับ
นี่เขาก็นี่นะหากมันลงไปด้วยนี่ อันนี้เป็นไปต้นไปขุดมาจากโคก
โอ
ขุดมาจากโคกจากป่าประมาณสี่ห้าปีที่แล้ว
้ ขุดมาประมาณศอกนี่แม่นบ่ครับ
เอา ขุดมาประมาณนี้แหละก็เอาหากมันมานำแล้วก็
อ๋อ
ก่อนปลูกก็เอาน้ำยาไอ้เร่งรากแช่จักหน่อยจักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มาขุดขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำมาใส่เฮ็ดให้มันเป็นขี้ตม
แม่นแล้ว
พอเป็นขี้ตมปั๊บแล้วก็เอาลงปลูก
อยู่ตามป่าตามหยังนี่ก็อยู่หลังเฮือนเพิ่นเบิดนะครับ <laughs>
อ่าพอลงปลูกปั๊บแล้วมันสูงเนี่ยมีแต่ต้นไม้งำมันหลายก็เก็บยากกะ
โอ้
ใส่วิธีการตัดซะจักหน่อยนึงแล้วก็
แล้วมองนี่มันสิเกิดอยู่บ่ครับนี่
กะสิมาเก็บกินอยู่นี่แหละครับ
โอ้
จักหน่อยมันก็แตกยอด
สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่
ปองล็อกไปแรกขึ้นมานี่เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ แต่ว่าตัวนี้น่ะหากมันหากมันที่ที่มันขยายลงไปมันหาอยู่หากินเสร็จแล้ว
อ๋อ ครับ
เฮาไปสับสับตัด
ตัด
ตัดตอนมาเลย
เกิดใหม่อีก
อ่าสับบริเวณนี้แหละนี่สับบริเวณนี้หากมันจะลงไปทางพุ่นละเฮาก็สับเลยบริเวณนี้มันก็โผล่ขึ้นมาเลยคำมันเฮาหาหากมันเห็นแถวนี้นี่เฮาเห็นหากผักหวานมันไปใส่ก็แล้วแต่เฮาสับเลยสับลัดมันก็สิแตกขึ้นมา
นี่ละ ครับ อ๋อ ครับ
มาแถวนี้ก็สิเป็นพุ่มผักหวานเลยแหละเป็นป่าละเมาะผักหวานเลย
โอ้ อีกจักอาทิตย์นี่ครับ จะได้มาถ่ายทำอีก
อีกประมาณ เกือบเดือน
โอ้บ่มีปัญหาสั่น
ล็อตแรกเก็บไปแล้วได้ประมาณเกือบต้นเดียวได้หันต้นเดียวเก็บอยู่สองสามมือสิได้ประมาณเกือบโลละ
โอ้
ต้นก็สูงท่วมหัวนิดนึงแต่ต้นนั้นปลูกด้วยปลูกด้วยตัวขนาดนี้แหละ
ครับ
แต่ต้นนี้เนี่ยปลูกไปขุดมาจากโคกคนบางคนว่าไปขุดมาจากโคกแล้วปลูกว่าเป็นนั่นแสดงว่าค่าค่ายพอถึง
<laughs>
อย่างอาจารย์ตุงไทยพนานี่
โอ
เพิ่นเลยว่าโอ้ยบ่เป็นบ่เป็นเพิ่นว่า
้ ครับ
แม่นแล้วคายบ่ฮอด
อ่า
คันคายถึงไปปลูกไห้มันก็เกิดแล้วแหละ
<laughs> อ้าวมื้อนี้เราก็ได้ความรู้หลายเติบเด้อครับ เพราะว่าเรามาเบิ่งเรื่องโซลาร์เซลล์แต่เราได้เรื่องผักหวานนำครับ
เอากับปะไปเลยบัดนี้
สุดยอดครับ แนวคิดนี้บ่ต้องเฮ็ดแท่งประปาให้มันเสียเงิน สามสี่หมื่นนะครับ เอาแบบนี้เลยครับ
โอ้ย มอเตอร์ตัวนี้ก็แอดมินเพิ่นแนะนำครับ
ครับ
เพิ่นเอามาให้ราคาวางบ่ฮอดพันจ้อย อันนี้ก็ของเพิ่นนั่นแหละครับปั๊มซักตัวนี้ก็แอดมินเพิ่นแนะนำมาก็เลยเอามาใส่ว่ามันสองปีแล้วบ่
ครับ ห่านสองปีแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว